สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สบายดีกันบ่จ้า มื้อนี้ปุ้ยก็สบายดีอยู่ มื้อนี้กินหยังแม่นบ่ <laughs> มื้อนี้เมื่อยบ่รู้ว่าสิกินหยัง บ่ค่อยหิวข้าวก็เลยมีกุ้งจ้ะ กุ้งซาชิมิอีสาน <laughs> สดๆ เลยนี่ แม่นบ่ น้ำจิ้ม น้ำส้มตำ ปุ้ยสิกินกับกุ้งนี่กับพริกนี่จ้ะ บักเขือเทศนะจ๊ะ บักเขือเทศ กุ้งกับซาลารี ผักก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ มีส่ำที่เห็น มาเด้อจ้ะ กินนำกัน อันนี้ก็มันแค่อบจ้ะ อบใหม่ ลืมคาวลืมเบิ่ง ขออนุญาตกินน้ำ โอ้ เว้าแล้วก็มากินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ คือทำ กุ้ง ไปแกะๆ แบบนี้นะจ๊ะ แกะแบบกุ้งนะจ๊ะ กุ้งสดๆ เลยจ้ะ กุ้งสดๆ เลย ซื้อมา ก็จิ้มลงไปในน้ำนี้ ก็มีขนมเส้นมีหยัง ก็จิ้มลงไป กิน ว่าไง ดับคาวแล้ว หอมจัง เดี๋ยวปุ้ยมาด้วยจ้ะค่ะ มาแล้วจ้ะ ไปเอาหอมแดง แซ่บแซ่บจ้ะ บ่มีข้าว ก็แกะเอาง่ายๆ เลยมัน กินแบบนั้น ใส่กุ้งลงไปแบบนี้ แซ่บๆ ใหญ่โพด พี่น้องจ้า กินผัก เอาเลย แกะนั่นจ้ะ น้องปุ๋ยแกะ ปุ๋ยแกะแบบนี้ได้จ้ะ แกะแบบนี้ กุ้งแบบก็สดอยู่ แต่ก็บ่ได้สดเลย เพราะว่าบ่คือทะเลบ้านเฮาเนาะจ้ะ อันนี้ก็ซื้อก็มันอยู่นำห้างเนาะจ้ะ ก็ได้กินส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะจ้ะ อยู่เมืองนอก ก็ไปกับน้ำจิ้มนะจ๊ะ หอม อร่อยมาก แกะ สิเอาช้อนตักเนาะจ้ะ ผักก็ล้างแล้วจ้ะ เป็นสีแบบนี้เพราะว่า ผักกระโดน <laughs> บ่มีเวลากินนะจ๊ะ โดนๆ ได้กินเทื่อนึงแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วคิดอยาก เผ็ด มันเผ็ด แซ่บเลย ถามว่าเข้ากันบ่ฮะ คือแซ่บ บัดนี้ปุ้ยก็สิเฮ็ดแบบว่าซาซิมินะจ๊ะ ซาซิมิ ซาซิมิ จะใส่กุ้งไปนำนี่นะจ๊ะเนาะ แบบ ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ้ะ เสียมารยาทจริงๆ เลยล่ะ หอมแดงใส่ไปแบบนี้นะจ๊ะ พริกก็ใส่ไปหม่องนี้ มีหยังอีก สะระแหน่บ่ สะระแหน่ก็ใส่ไปแบบนี้ เขือเทศบ่ เทศก็ใส่ไปแบบนี้นะจ๊ะ ตักเส้น อันนี้บ่แม่นเส้นขนมจีนเด้จ้ะ มันคือเส้นบุ เส้นอิหยังก็ เส้นบุอันล่ะ กินแทนนั่น กินแทนเส้นขนมจีนจ้ะ มันบ่อ้วน <laughs> นี่จ้ะ ใส่ไปแบบนี้เนาะ น้ำลายย้อยๆ เนี่ย เอาไปใส่ให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นกันบ่ ก็สิกินแบบนี้เนาะจ้ะ สิกินได้หมดบ่บุ ปากก็ใหญ่อยู่เด้ โอ้ย ค่ะ และนี่คำสุดท้ายอ่ะ กินกุ้งเกือบหมดถาด บักนาวเหลือง ส้มขึ้นสมอง มัน โอเคจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ปุ้ยก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่มื้อหลัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปุ้ยแหน่เด้อจ้ะ มื้อหลังสิได้กลับมาจากเฮ็ดงาน สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป ขอบพระคุณหลายๆ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย พ้อกันมื้อหลังเด้อ